กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายประเสริฐ จันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นกับผมต้องขออนุญาตได้กราบเรียนท่านประธานว่าการเปิดประชุม วิสามัญรัฐสภาในครั้งนี้ เป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทย และก็พรรคร่วมฝ่ายค้าน โดย พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นได้เข้าชื่อร่วมกันต่อประธานรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เพราะเหตุว่ามีปัญหาเร่งด่วน ที่รัฐสภานั้นจะต้องหาทางออก และแน่นอนครับเป็นปัญหาเดียวกับที่รัฐบาลได้แจ้งมายังท่านประธาน เพื่อเปิดการประชุมรัฐสภาในวันนี้ กับผมขอเรียนว่ามุมมองที่เกิดขึ้น ของพรรค เพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้น มีความแตกต่างจากมุมมองของรัฐบาลอย่างสิ้นเชิง โดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมองว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากการชุมนุมซึ่งเป็นนักเรียน นักศึกษาและพี่น้องประชาชน โดยมุ่งเป้าโจมตีไปที่ผู้ชุมนุมเป็นหลัก กับผมผิดหวังมากกับการคำขอ เหตุผลในการเปิดอภิปรายในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ารัฐบาลนั้นมองว่าตนเองไม่มีความผิด แต่โยนความผิดไปให้ฝ่ายผู้ชุมนุมฝ่ายเดียว ทั้งๆ ทที่รัฐบาลนั้นไม่เคยดำเนินการในเรื่องนี้แต่อย่างใด ไม่เคยมีแนวคิดที่จะเจรจากับนักศึกษาและกลุ่มผู้ชุมนุม ไม่เคยทำอะไรที่แสดงออกให้เห็นถึงการแก้ปัญหาแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการประชุมรัฐสภาในวันนี้ กับผมหวังว่าจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความแตกแยกเพิ่มมากขึ้น และขอให้การประชุมรัฐสภาแห่งนี้เป็นการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อรัฐบาลตั้งโจทย์ปัญหาผิดพลาดโดยการโยนความผิดให้กับผู้ชุมนุม การแก้ไขปัญหานั้นก็ได้ผิดพลาดไปด้วย เหมือนกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กระทำต่อผู้ชุมนุมในเรื่องของการปราบปรามในเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้น การประชุมรัฐสภาในวันนี้ จะเป็นการพิจารณาถึงเรื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้น และเสนอทางออกของปัญหา ทั้งนี้รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีนั้นควรจะรับฟัง ความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภา ผมจะขออภิปรายในหัวข้อที่สามของคำขอเปิดอภิปราย ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อท่านประธานรัฐสภามาว่า ที่ไปที่มาและต้นตอของปัญหา เราต้องเริ่มพิจารณาจากปัญหาของข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อน หลักๆมีอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เรื่องที่สองคือยุบสภา และมีการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เรื่องที่สามคือการหยุดหยุดคุกคาม นักเรียนนักศึกษาและพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ เรื่องแรกการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นตอของปัญหาที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะเหตุว่าท่านมีส่วนโดยตรงในการจัดทำ มีส่วนโดยตรงในการกำหนดเนื้อหาในรัฐธรรมนูญ ปัญหาทั้งหมดนั้นจึงมาจากท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ในอดีตนั้นท่านเป็นหัวหน้าคสช.และต่อมาท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อรัฐธรรมนูญมีปัญหา จึงเกิดการเรียกร้องให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำใหม่ พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นได้มองปัญหานี้แต่ต้น ตั้งแต่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศบังคับใช้ แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายค้านได้รับนั้นก็คือการเยาะเย้ยถากถางในเรื่องต่างๆ ว่าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ อีกทั้งผู้ร่างและผู้อยู่เบื้องหลังการร่างนั้นได้กำหนดเงื่อนไขที่ยากในการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภา ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามในการรับหลักการในวาระที่หนึ่งและวาระที่สาม ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมได้เรียกร้องประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐบาลเองกลับไม่สนใจในข้อเรียกร้องดังกล่าว เพราะว่ารัฐบาลนั้นคาดการผิด ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่สามารถรวมตัวกันได้หรือจุดไฟติดได้ จึงไม่ให้ราคากับผู้ชุมนุม แต่เมื่อการชุมนุมได้ขยายตัวออกไปทั่วประเทศ ตามกรุงเทพหลายจุด และตามต่างจังหวัดหลายจังหวัด เมื่อมีจำนวนมากขึ้น รัฐบาลนั้นเกรงว่าภัยจะมาถึงตัว จึงทำแบบเสียไม่ได้ ได้มอบหมายให้สสฝ่ายรัฐบาล ได้เสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญประกบกับร่างของฝ่ายค้าน ทั้งๆที่แทนที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเสนอโดยคณะรัฐมนตรี เพื่อเห็นความจริงใจของการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีเอง และแทนที่ปัญหาเรื่องนี้ ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะจบในการประชุมรัฐสภาคราวที่แล้ว ปรากฏว่าในวาระรับหลักการ สสพรรครัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภานั้น กลับทำให้โอกาสเหล่านั้นเสียไป ด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ทั้งๆที่ในวันนั้น มีพี่น้องประชาชนได้มารอความหวังเป็นจำนวนมาก อยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นได้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ท่านประธานครับ การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อก่อนรับหลักการนั้น นอกจากจะเสีย เวลา เสียงบประมาณและไม่เกิดประโยชน์อย่างใดทั้งสิ้น เพราะเป็นการรวบรวมเอาความเห็นของสมาชิก ของกรรมาธิการแต่ละท่านเข้ามา และผลของการพิจารณาของคณะกรรมการชุดนี้ ก็มิได้ชี้ไปในทิศทางใดว่า จะให้รัฐสภานั้นมีความเห็นอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออนุญาตได้กราบเรียนว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นคือผู้สร้างปัญหาโดยตรง ขออนุญาตย้อนหลังไปตั้งแต่มีการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ท่านนายกเองมีการนิรโทษกรรมตัวเองและคณะที่ก่อการทั้งสิ้น และได้กำหนดกรอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญ ซึ่งขัดหลักการกับ หลักการของประชาธิปไตย และประสงค์จะมีการสืบทอดอำนาจของตัวเองต่อ สิ่งที่ยืนยันคำนี้ ก็คือว่า เมื่อครั้งที่ท่านเป็นหัวหน้าคสช.มีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการ ยกร่างโดยอาจารย์บวรศักดิ์อรุณโน เมื่อยกร่างเสร็จ ได้นำเสนอต่อสปช.สปช.นี้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งเอง แต่สมช.กลับลงมติคว่ำ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์โดยไม่มีเหตุผลแต่อย่างใด จนเป็นที่มาของคำว่าเขาอยากอยู่ยาวครับท่านประธาน เสียเวลาทั้ง งบประมาณ แผ่นดินโดยเปล่าประโยชน์ ต่อมามีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยมีนายมีชัยฤชุพันธ์ และที่สำคัญ ในการยกร่างฉบับนายมีชัยนั้นมีเนื้อหาสาระ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากร่างเดิมอย่างมาก สนช.ซึ่งพลเอกประยุทธ์แต่งตั้ง ยังได้เสนอคำถามพ่วง คำถามพ่วงที่ว่า ให้สมาชิกวุฒิสภา ที่มาจากการแต่งตั้งโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้น สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ ท่านประธานครับ การที่ ให้สวเลือกนายกได้ภายในห้าปีนั้น มีเจตนา ที่จะต้องการเลือกนายกให้ได้สองสมัยหรือแปดปี ซึ่งหมายถึงการสืบทอดอำนาจอย่างน่าละอายใจและเห็นแก่ตัวที่สุด การเลือกสวนั้น รัฐธรรมนูญได้กำหนด ให้คณะกรรมการสรรหาสวนั้นมีความเป็นกลาง ให้ทำหน้าที่ในการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับตั้ง พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ และคสช.อีกหลายท่านเป็นผู้คัดสรรสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า ไม่มีความเป็นกลางแต่อย่างใด มีการปกปิดคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ขบวนการจัดสรรที่มาของสวนั้นก็ไม่เป็นที่เปิดเผย จนในที่สุดสังคมเรียกร้อง ท่านนายกรัฐมนตรีถึงเปิดเผย หลังจากที่มีการ สรรหาสวเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานที่เคารพ นอกจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำเพื่อพลเอกประยุทธ์ ในการสืบทอดอำนาจ ยังมีการดำเนินการเรื่องอื่นๆ เพื่อสืบทอดอำนาจ อีกหลายด้าน ผมจะยกตัวอย่างเพื่อชี้ให้เห็น ในบางประการในเรื่องแรก ก็คือในเรื่องของการตากฎหมาย เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ซึ่งสนชนี้ นายกรัฐมนตรีเองได้เป็นผู้แต่งตั้ง ได้ยืดเวลาการบังคับใช้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกไปอีกเก้าสิบวัน โดยไม่มีเหตุผล ส่งผลให้การเลือกตั้งนั้น ได้เกินกว่าที่กำหนดไว้ กระทบต่อการทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกระทบต่อกิจการมากมายอีกหลายอย่างอันเป็นประโยชน์ของประเทศชาติ ก่อนหน้านี้ พลเอกประยุทธ์เอง ได้เลื่อนการเลือกตั้งมาแล้วห้าครั้ง รวมเวลาการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงเวลาเลือกตั้งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านอยู่มาแล้วห้าปี และทั้งหมดคือเหตุผลว่า ทำไมผู้ชุมนุมเนี่ยเขาจึงเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขอกราบเรียนถึงเหตุผลประการที่สอง ที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้เรียกร้องก็คือการขอ ให้เลิกการคุกคามพี่น้องประชาชน เมื่อตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยึดอำนาจมาใหม่ๆได้มีการคุกคาม พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยออกคำสั่งเรียกบุคคลไปรายงานตัวกว่าห้าร้อยคน เป็นการออกคำสั่ง โดยไม่ได้มี ความผิดหรือข้อหาใดๆ สามารถควบคุมผู้ถูกเรียกตัวนั้นได้ถึงเจ็ดวัน นอกจากนั้นแล้วยังมีการออกกฎหมายละเมิดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน นักวิชาการและสื่อมวลชน และพรรคการเมือง โดยมีคำสั่งให้ สมาชิกพรรคการเมืองนั้นสิ้นสุดลง มีการปิดกิจการสาขาของพรรคการเมืองทั่วประเทศ ทั้งนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีวัตถุประสงค์เพื่อลดทอนศักยภาพ มิให้ เหนือกว่าพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นฐานในการสืบทอดอำนาจของตนเอง ท่านประธานครับ นอกจากนั้นแล้ว ในระหว่างการเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์ ได้ใช้คำสั่งคสช.เป็นเครื่องมือแทรกแซงการทำงานของกกต.โดยการออกคำสั่งให้กกต.สามารถ แบ่งเขตเลือกตั้งได้โดยไม่ต้องทำตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนด จึงทำให้มีการแบ่งเขตเลือกตั้ง ที่เอื้อประโยชน์กับผู้สมัครของพรรคการเมือง ที่สนับสนุนท่านเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังมีพฤติกรรมหลายอย่างในการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในทางการเมือง นำมาใช้ตลอดระยะเวลาที่ ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นดำรงตำแหน่งช่วงเวลาที่เป็นหัวหน้าคสช.และเป็นนายกรัฐมนตรีตัวอย่างเช่น กฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ดำเนินคดีกับผู้เห็นต่างเป็นจำนวนมาก กฎหมายการชุมนุมในที่สาธารณะ ดำเนินคดีกับนักศึกษาพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน ในกรณีที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการเรียกร้องของผู้ชุมนุม ที่ต้องการ ให้หยุดคุกคามพี่น้องประชาชน และที่สำคัญท่านบอกว่าให้ถอยคนละก้าว ท่านได้ออกสถานีโทรทัศน์ แต่สิ่งที่ท่านพูดกับสิ่งที่ท่านทำนั้นมันย้อนแย้งตัวเอง ท่านบอกให้คนอื่นถอย แต่ท่านกลับเดิมหน้าดำเนินคดีกับผู้จับกุมอย่าง ไม่หยุดหย่อน ท่านประธานครับ แทนที่พลเอกประยุทธ์จะรับฟังเสียงเรียกร้องดังกล่าว กลับใช้อำนาจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ผลของการประกาศ พระราชกำหนดฉบับนี้ กลับมีการชุมนุมที่ขยายตัว ในวงกว้างและมีผู้ชุมนุมมากขึ้น ท่านกลับใช้กำลังสลายในการชุมนุมจนเกิดการวิจารณ์ ทั้งในประเทศ และในต่างประเทศว่าท่านกระทำเกินกว่าเหตุ ละเมิดสิทธิมนุษยชน จนในที่สุดต้องยกเลิก แต่ดูเหมือนว่า ปัญหาดังกล่าวนั้น ท่านคงคิดว่าเมื่อมีการประกาศยกเลิกพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างร้ายแรงแล้วปัญหาจะจบสิ้นลง มิได้ครับท่านประธาน ปัญหาใหม่ที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือการใช้มวลชน คนใส่เสื้อเหลือง ออกมาแสดงพลังเพื่อต่อต้านการชุมนุมของนักศึกษา ก็ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง และที่สำคัญที่สุด การทำลักษณะเช่นนี้เป็นการสุ่มเสี่ยง ที่มวลชนทั้งสองฝ่ายนั้นจะเกิดการปะทะกัน และนำความสูญเสียมาอย่างใหญ่หลวง ลางบอกเหตุได้เกิดขึ้นแล้วครับท่านประธาน ที่มหาวิทยาลัย รามคำแหงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เหตุผลอีกประการหนึ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เรียกร้องก็คือการให้พลเอกประยุทธ์ ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ข้อเรียกร้องนี้เกิดขึ้นในหลายรัฐบาลเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อย่างเดียว และไม่ใช่เรื่องเหนือวิสัย ที่ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นจะทำได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่กับผมได้กราบเรียนมาทั้งหมด ทั้งหลายทั้งปวง เป็นข้อพิสูจน์ว่าการเข้าสู่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นไม่มีความชอบธรรมแต่อย่างใด และเมื่อได้อำนาจมาแล้ว ได้สร้างกลไก ในการสืบทอดอำนาจ โดยใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีกฎหมายอีกหลายฉบับเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจ สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ ต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน วันนี้ธุรกิจหลายแห่งได้ปิดกิจการ ประชาชนคนรุ่นใหม่มองไม่เห็นอนาคตของประเทศ วันนี้คนว่างงาน นอกจากนั้นแล้ว ยังได้รับเสียง อย่างมากจากพี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรว่าวันนี้ ราคาข้าวเหนียว หนึ่งกิโล ยังไม่สามารถซื้อมาม่าได้ถ้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอำนาจที่ท่านได้มานั้นหกปีครึ่ง ห้าปีที่ผ่านมาคือตอนที่ท่านยึดอำนาจ หนึ่งปีครึ่งนั้นก็คือตอนที่ท่าน มีอำนาจวาสนาที่มาจากรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอีกหนึ่งปีครึ่ง ควรจะพอได้แล้ว ท่านประธานครับ เพื่อเป็นทางออกของประเทศ กับผมในฐานะสมาชิกรัฐสภา กับผมจึงขอแสดงความเห็น เพื่อให้ คณะรัฐมนตรีได้รับฟังดังนี้ เรื่องแรก ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหนทางที่จะทำให้ปัญหาทั้งหมดยุติลง อย่าทำให้บ้านเมืองเสียหายมากกว่านี้ ท่านได้ประโยชน์มามากมายแล้ว จากการที่ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าคสช.และเป็นนายกรัฐมนตรี สอง หนทางที่การชุมนุมจะยุติลง ก็ด้วยการที่รัฐสภาแห่งนี้ ลงมติรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสามฉบับไปพร้อมกัน ก็คือฉบับของฝ่ายค้าน ฉบับของรัฐบาล และฉบับของพี่น้องประชาชน และเมื่อรับหลักการแล้ว ขอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภา เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ ในวาระที่สอง และวาระที่สาม ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความ รวดเร็ว เกิดกระบวนการในการสรรหาสสร ซึ่งได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ท่านประธานครับ ในวันนี้ กับผมขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนขึ้น แล้วประกาศกลางที่ประชุมของรัฐสภาว่าตนขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ดำเนินการต่อไป และมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ ตามกระบวนการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และเมื่อรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของพี่น้องประชาชน ขอให้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การลาออกของ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ท่านได้ทำมาในอดีต และจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นไปด้วยดี เพราะการลงมติของสสฝ่ายรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภานั้น ไม่ต้องได้รับแรงกดดันจากท่านอีกต่อไป แต่ ถ้าท่านเลือกหนทางที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร ผลที่ตามมาคือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ และความขัดแย้งนั้น อาจจะทวีความรุนแรงขึ้น กับผมจึงขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเสียสละละครับ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนต่อไปขอขอบคุณครับท่านประธาน